จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามก็คงจะเป็นที่ประจักษ์แจ้งในใจของประสบนิกรชาวไทยตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับและธรรมะที่พระองค์ท่านทรงใช้ในการปกครองนะครับก็คือทศพิธราชธรรมนั่นเองนะครับและคืนนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางรายการเมืองไทยวาไรตี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักธรรมทั้งสิบข้อนี้นะครับกับพระมหาวุฒิชัย วชิระเมธีผู้ที่เรารู้จักกันดีนะครับในหนังสือหลายๆต่อหลายเล่มนะครับที่โด่งดังนั่นก็คือธรรมะติดปีกนมัสการพระอาจารย์ครับ
ครับ กับผมสองคนขออนุญาตนั่งบนโซฟานะครับ
เจริญพร
แล้วก็ฟังธรรมจากท่านอาจารย์โดยอาการสำรวมขออนุญาตไม่พนมมือนะครับท่าน
เจริญพร
ครับครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องถามท่านอาจารย์ก่อนเลยว่าคำว่าทศพิธราชธรรมนี้หมายถึงอะไรครับท่านครับ
ทศพิธราชธรรมเนี่ย เป็นภาษาบาลีนะ
ครับ
ถ้าแปลตามตัวอักษรก็แปลว่า หลักธรรมสำหรับพระมหากษัตริย์สิบประการ คือคำว่าทศะหรือทัศะเนี่ยแปลว่าสิบ
ครับ
พิทะหรือพิษเนี่ยแปลว่าประการ
อืม
ราชาก็คือพระมหากษัตริย์ธรรมะก็คือหลักการ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทศพิธราชธรรมก็แปลว่าหลักธรรมสำหรับพระมหากษัตริย์สิบประการ
ครับ
อืมครับ
อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ทรงเป็นผู้ให้
ครับ
หมายถึงอะไรครับ
เจริญพรทรงเป็นผู้ให้เนี่ยถอดมาจากภาษาบาลีว่าทานังหรือทานะ การให้นี้ก็มีสองความหมายนะหนึ่งให้ธรรมแล้วก็สองให้ทาน
ครับ
ให้ธรรมนี่ก็หมายความว่า ให้ธรรมะนั่นเอง
อืม
ครับ
ธรรมะเนี่ยปกติเราคนไทยจะคุ้นชินเวลาข่าวในพระราชสำนัก เราจะเห็นพระองค์ท่านให้ธรรมะผ่านพระราชจริยวัตรตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าบางทีเราเห็นเนี่ย อาจจะตานอกเห็นแต่ตาในเห็นหรือเปล่าเราไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นคำว่าดูเนี่ยต้องให้เห็นฟังต้องให้ได้ยินถ้าเราดูแล้วเห็นเราจะเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยได้ให้ธรรมะตลอดเวลา อีกประการหนึ่งก็คือให้ทานก็หมายความว่าให้สิ่งของให้สิ่งนั้นให้สิ่งนี้เช่น ให้พระราชทรัพย์
ครับ
ให้โครงการต่างๆที่มีอยู่ที่โน่นที่นี่กว่า สามพัน โครงการ อย่างเรื่องข้อที่หนึ่งเนี่ยทรงเป็นผู้ให้ อาตมาภาพสนใจเรื่องเรื่องหนึ่งที่เรามักจะมองข้ามนั้นก็คือให้ธรรมะ แล้วก็ให้แบบอย่าง อย่างตอนนี้เนี่ยเรากำลังรณรงค์เรื่องประหยัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ประหยัดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคนที่ประหยัดที่สุดคือพระองค์ท่านนะ
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ครับ
อาตมาภาพได้อ่านเรื่องเรื่องหนึ่งเป็นผู้ที่เคยสนองงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท
ครับ
ครับ
นั่นก็คือท่านผู้หญิงเพชรราเตชะกัมพุทธท่านเล่าว่าวันหนึ่งเนี่ยไปทำพระทนถวายพระองค์ท่าน แล้วก็ได้เล่าว่านิสิตที่ท่านผู้หญิงไปสอนเนี่ย
ครับ
ใช้แต่สินค้าแพงๆแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย พระองค์ฟังแล้วก็เล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านไม่เหมือนอย่างนั้นเลยนะ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพระองค์ไปที่ห้องสงฆ์
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าทอดพระเนตรหาหลอดยาสีพระทนไม่เจอ ปรากฏว่ามหาเล็กประจำห้องสงฆ์เนี่ยเอาหลอดยาสีพระองค์สีพระทนของพระองค์เนี่ยไปทิ้งละ ไปทิ้งหรือเอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้
ครับ
พระองค์ก็ถามว่าไปเอามาก่อน ปรากฏว่าหลอดยาสีพระทนที่มหาเล็กประจำห้องสงฆ์คิดว่าหมดคุณค่าแล้วเนี่ยนะ พระองค์ท่านไปเอากลับคืนมาแล้วรีดใช้จนบางเหมือนแผ่นกระดาษได้ตั้งห้าวัน
อืม
จริงๆมีมีหนังสือประกอบด้วยวันนี้อาตมาภาพเอาหนังสือมาดูด้วย
ครับ
ดูซิว่าหลอดยาสีพระทนที่ทรงรีดใช้จนบางเหมือนแผ่นกระดาษนั้นเป็นยังไง
อ่านี่ดูกันครับ
นี่นะครับคุณผู้ชม
ก็คือใช้ได้ถึงห้าวันทีเดียว
โอ้โห
นั่นคือหลอดยาสีฟันจริงๆสังเกตที่ที่คอของหลอดนะ นั่นก็คือรอยแปรงแปรงสีพระทนที่พระองค์ทรงเอารีดยาจนหมด
ครับ
จนหยดสุดท้ายเลยนี่แหละเรียกว่าทรงให้ธรรมะที่เราเรียกว่าความประหยัดเป็นแบบอย่างแก่ไทยทั้งชาติ เพราะฉะนั้นเราเราได้ยินได้ฟังเรื่องนี้แล้วต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะเราประหยัดสู้พระองค์ท่านได้หรือเปล่า
อืม ครับครับเอาละครับนั่นคือข้อที่หนึ่งทรงเป็นผู้ให้ข้อที่สองทรงเป็นผู้มีศีล
ครับ เอาละครับ
เจริญพร
ครับ
ศีลเนี่ยก็หมายถึงความเป็นผู้มี ความประพฤติดีงาม
ครับ
ความประพฤติดีงามเนี่ยถ้าจะเอาให้ง่ายที่สุดนะชาวบ้านหมายถึงศีลห้านั่นเอง แต่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นทรงเป็นชาวพุทธชั้นนำ
ครับ
เพราะฉะนั้นนอกจากตามปกติเนี่ยพระองค์จะท่านทรงศีลห้าแล้วเนี่ยนะ ในวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำพระองค์ทรงสมาทานศีลแปดด้วย
อืมอุโบสถศีล
เพราะฉะนั้น ในพระจริยวัตรของพระองค์เนี่ยถ้าวันแปดค่ำสิบห้าค่ำพระองค์จะงดเสวยมื้อเย็นนะ
อืม
เพราะอะไรศีลแปดต้องต้องงดมื้อเย็นหนึ่งมื้อ
วิกาละโภชนา
วิกาลโภชนา
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องถามพวกเรากันเองว่าเอ๊ะรักษาแต่ศีลห้ายังกระพ้องกระแพร่งเลย
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหม
จริงๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ด้วย
วัน เจริญพรคนคนส่วนมากไม่ค่อยรู้ไงนี่พระองค์ท่านทรงทำเป็นตัวอย่างเลย
อืม อืม
ถ้ามีโอกาสนะเรามารักษาศีลแปดกันดูไหมใครที่อยากจะลดหุ่นนะ
อืม
น่าจะลองดูเจริญพร
แหม
ครับ
ครับ <laughs> ข้อที่
นั่นก็คือข้อที่สอง
เจริญพร
นะครับข้อที่สามทรงเป็นผู้เสียสละ
สองครับทรงเป็นผู้มี
คำว่าทรงเป็นผู้เสียสละนี้ก็ มาจากคำว่าบริจาค บริจาคเนี่ย ไม่ใช่บริจาคสิ่งของนะแต่หมายถึงบริจาคความสุขส่วนพระองค์
ครับ อืม
ครับ
แล้วเอาความสุขที่บริจาคนี้ไปให้ใครให้กับพระสงฆ์นิกรทั้งประเทศเลย
ครับ
คุณโยมเชื่อไหมว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะ ทุกวินาที พระองค์ทรงคิดแต่เรื่องงานความสุขความทุกข์ของพระสงฆ์นิกร ล่าสุดอาตมาภาพได้อ่านบทความชิ้นหนึ่งเขาพูดถึงห้องทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เราอาจจะคิดว่าห้องทรงงานของพระองค์ท่านต้องหรูหรามีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้เฟอร์นิเจอร์ที่ฟุ่มเฟือยเต็มไปหมดนะแต่ความจริงไม่ใช่หรอกฝาผนังห้องหรือวอลเปเปอร์ของห้องเนี่ย คนส่วนใหญ่คิดไม่ออกนะ
อืม
ว่าควรจะเป็นยังไง
ครับ
แต่สำหรับพระองค์ท่านเนี่ยฝาผนังห้อง เป็นแผนที่ เป็นแผนที่ประเทศไทยที่ละเอียดที่สุดเลยก็คือ
อืม
ชี้เห็นห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำตำบลทุกหนทุกแห่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาพระองค์ท่านเสด็จไปไหนเนี่ยสังเกตไหมสิ่งที่ทรงทรงทรงถือไปด้วยประจำก็คือแผนที่จะ
แผนที่
แผนที่
เหน็บอยู่ตรงนี้เลย
ใช
ค่รับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิทยุ
อืม
นอกจากวิทยุแล้วก็มีกล้อง ถามว่าสามอย่างนี้คืออะไรคือเครื่องมือในการทำงานอย่างเสียสละของพระองค์
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างของพระองค์นี่ทรงคำนึงถึงราษฎรตลอดเวลาอย่างนี้แหละเราเรียกว่าเสียสละก็คือเอาความสุขส่วนตัวเนี่ยไปจ่ายแจกให้คนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางครั้งบางทีพระองค์ท่านน่ะทรงสวมทรงฉลองพระบาทจนส้นสึกเลย
อืม
แล้วส่งไปตัดนะ
ครับ
ที่ใกล้ๆวัดเบญจมบพิตรมีมีมีร้าน
ครับ
ร้านตัดรองเท้าชื่อร้านกอเปรมศิลป์
อืม
ก็มี มหาดเล็กเอารองเท้าไปให้ตัดวันที่หนึ่งวันที่สองเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเจ้านี้มาอยู่คนเดียวเลย วันที่สามเขาก็เลยถามว่าเอ๊ะเนี่ยรองเท้าใครเนี่ยอยากรู้จริง มหาดเล็กก็เลยบอกว่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้
เราดูสิเนี่ยพระองค์ท่านนะ
อืม
ทรงฉลองพระบาทจนสึกแล้วส่งไปตัดไปซ่อมที่เมืองไทยเรานี่เอง
อืม
คือไม่ได้ซื้อใหม่
อันนี้ ไม่ได้ซื้อใหม่
ครับ
ทั้งทั้งนี้พระองค์ท่านน่ะถ้าพูดตามหลักวิชาแล้วเนี่ยเพียงต้องประสงค์สิ่งใดคนก็พร้อมจะทูลเกล้าใช่ไหม
จริงครับ
แต่พระองค์ไม่ทำถามว่าทำไมอันนี้คือทรงเสียสละทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่จะเอามาใช้เป็นความสุขส่วนพระองค์ออกไป
ครับ อืม
บริจาคให้กับพระสกนิกรของพระองค์เพราะฉะนั้น
ครับ
นี่คือที่สุดของการบริจาคจริงๆตัวเองลำบากยังไงก็ได้แต่ว่าประชาชนของพระองค์ต้องมีความสุข
อืม ครับนะฮะต่อไปข้อที่สี่นะครับทรงเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์
คำว่าซื่อสัตย์นี้แปลมาจากภาษาพระว่าอาชวะ คำว่าซื่อสัตย์ก็หมายความว่าเป็นผู้ซื่อตรง
อืม
ซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตไม่คอร์รัปชันนั่นเอง
ครับ
มีสามลักษณะหนึ่งไม่คอร์รัปชันทางกาย สองไม่คอร์รัปชันทางวาจา
ครับ
ครับ
สามไม่คอร์รัปชันทางใจ ทางกายก็คือไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาให้ จะให้ก่อนให้หลังให้ใต้โต๊ะบนโต๊ะไม่รับทั้งหมด
อืม
แล้วก็ทางวาจาก็คือวาจาจะต้อง ไม่โกหก
อืม
ไม่มุสานั่นเองวาจาจะต้องตรงหมายความว่าพระองค์ท่านตรัสอย่างไรเนี่ยพระองค์ก็ทำอย่างนั้นด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนโบราณจึงถือกันว่าพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทุกๆพระองค์เป็นเสมือนกฎหมาย
อืม
เพราะอะไรเป็นพระวาจาหรือเป็นพระราชดำรัสที่ไตร่ตรองแล้วเป็นอย่างดีจึงตรัสอันนี้เรียกว่าไม่คอร์รัปชันทางวาจา
ครับ
ต่อไปไม่คอร์รัปชันทางจิตใจหรือซื่อตรงทางจิตใจก็หมายความว่า ไม่คิดคดเลย
อืม
ครับ
ไม่คิดคดทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดเนี่ยไม่มีเบื้องหน้าไม่มีเบื้องหลังไม่มีวาระซ่อนเร้นไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่มี
ตรงไปตรง
ครับ
ตรงไปตรงมาทั้งทางกายทางวาจาทางใจอันนี้พระองค์ท่านทำให้เราดูมาโดยตลอด
มา ครับเอาละครับข้อที่ห้านะครับทรงเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมพระองค์
ทรงเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมพระองค์อันนี้ถอดจากภาษาบาลีว่ามัทวังหรือมัทวะ
มัทวะ
มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่าพระมหากษัตริย์อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย คงจะมีเพียงพระองค์เดียวในโลก
ครับ
ถามว่าทำไมฝรั่งคนนั้นตั้งข้อสังเกตนะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเขาติดตามทำข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเขาตามถ่ายราชวงศ์เยอะแยะไปหมดเลยคนดังทั่วโลกนะเขาตามมาหมดแต่พอมาพบกับพระองค์ท่านเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะ
ครับ
พระมหากษัตริย์ของคุณเนี่ยมีพระองค์เดียวในโลกนะทำไม อยู่สูงที่สุดในแผ่นดินเลยนะแต่ว่านั่งคุยกับชาวบ้าน
อืม อืม
ล่าสุดอาตมาภาพได้อ่านบทสัมภาษณ์ขององคมนตรีท่านหนึ่ง
ครับ
ครับ
เล่าว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยขบวนรถยนต์พระที่นั่งแล่นผ่านชนบท และโดยที่ไม่มีหมายกำหนดการมาก่อนนะ
ครับ
รถยนต์พระที่นั่งก็หยุดลงไป ทุกคนก็ตกใจนึกว่าเกิดอันตราย
อืม
เพราะว่ารถยนต์พระที่นั่งหยุดโดยไม่มีหมายนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
อืมครับ
ทุกคนก็รอดูเกิดอะไรขึ้น
ครับ
รถแล่นไปผ่านแม่น้ำ พระองค์ท่านเปิดประตู เสด็จดำเนินลงไปปรากฏว่า ทรงไปยืนคุยกับชายคนหนึ่งนะ เขาทอดแหอยู่ในหนองน้ำนะ
ครับ
อืม
แล้วเสื้อนี่ไม่ได้ใส่นะ
อืม
พระองค์ท่านไปยืนคุยกับชาวบ้านที่กำลังทอดแหอยู่หนึ่งชั่วโมงเต็ม
โอ้โห
ถามว่ามีพระมหากษัตริย์ที่ไหนในโลก อ่อนน้อมถ่อมพระองค์คุยกับชาวบ้านกับสามัญชน โดยไม่ถือองค์เลย
อืม
นี่แหละที่เราเรียกกันว่าความอ่อนน้อมถ่อมพระองค์
ครับ
ยิ่งพระองค์อ่อนลงมาเนี่ยคนไทยก็ยิ่งรักพระองค์เพราะอะไร เพราะว่านี้ก็คือความติดดิน สมเด็จย่าของเราซึ่งก็คือพระบรมราชชนนีเคยทรงแปลพระนามของพระองค์ที่ที่บอกว่าภูมิพลแปลว่าติดดิน เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านนี้เป็นพระมหากษัตริย์ที่ติดดินมากๆติดดินจริงๆก็คือ
อืม
ทรงโปรดขับรถด้วยพระองค์เอง
ครับ
ครับ
ทำไมมองในแง่มุมของธรรมะคืออยากจะสอนคนไทยว่าทำอะไรที่มันพึ่งตัวเองได้นะ
ครับ
ก็ทำนะ
อืม อืม
นี่คือพึ่งตัวเอง
ครับ
เราต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งตัวเองที่จะอยู่ให้ติดดินให้มากที่สุด
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราติดดินเราได้เห็นความจริงถ้าเราอยู่ข้างบนนั่งอยู่ในห้องแอร์ตลอดแล้วออกไปทำงานเราจะได้เห็นผักชีเต็มไปหมด อันนี้คือเสน่ห์ของพระองค์ท่าน
ครับ เอาละครับ นั่นก็คือเรียกว่าเป็น ห้า ข้อนะครับจาก
ครับ
สิบ ข้อนะฮะของธรรมะที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงใช้ปกครองแผ่นดิน
ครับ
นะครับ
ในนามของทศพิธราชธรรมข้อที่หกว่าไงครับน้องหนุ่ม
ข้อที่หกนะครับ ทรงเป็นผู้หมั่นฝึกตนเพื่อลดกิเลส
อืม
ข้อที่หกเนี่ยทรงเป็นผู้หมั่นฝึกตนเพื่อลดกิเลส
ครับ
คำนี้ถอดมาจากภาษาบาลีว่าตปะหรือตบะ ที่เราบอกว่าไปบำเพ็ญตบะ
อ๋อตบะ
บำเพ็ญตบะบำเพ็ญตบะก็หมายความว่าฝึกตนเพื่อลดกิเลส
ครับ ครับ
ครับ
ฝึกตนเพื่อลดกิเลสนี้มันมีหลายวิธีนะ
อืม
แต่ว่าวิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงใช้เนี่ย แล้วโดดเด่นมากก็คือพระองค์ทรงปฏิบัติพระสมาธิ
โอ้
เราเราเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ ทำไมเวลาเสด็จออกงานต่างๆนี่นะพระองค์ท่านท่านนั่งแล้วนิ่งนะ
อืม
ในพระอิริยาบถไหนก็ตามถ้าประทับแล้วเนี่ยเป็นนิ่ง ถามว่าทำไมจึงนิ่งได้นานก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมพระองค์ท่านเนี่ยพระอิริยาบถพระบุคลิกภาพเนี่ย ดูดีทุกแง่ทุกมุม
ครับใช่
ครับ
ไม่มี เอ็นไม่มีเอียงเลยดูสง่าตลอดเลย
อืม
จนกระทั่งอาตมาภาพได้อ่านพบข้อเขียนของข้าราชบริพารท่านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไปเป็นนายตำรวจราชสำนักประจำเราเรียกกันง่ายๆว่าราชองครักษ์นั่นเอง
ครับ
นายตำรวจท่านนี้เมื่อวันแรกที่ไปถวายงานที่ พระราชวัง พระองค์ท่านถามว่า นั่งสมาธิเป็นไหม
อืม
ก็บอกว่าประโยคแรกเลยที่พระองค์ท่านถาม
อืม
เขาไม่รู้จะตอบยังไงเลย กลับออกมาไปหาหนังสืออานาปานสติหนังสือท่านพุทธทาสใครสอนสมาธิไปกว้านซื้อมาหมดเลย
เจริญธรรมนะฮะ
เอามาศึกษาทำไม
ครับ
เพื่อว่าวันต่อไปถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถามเรื่องสมาธิ จะได้ตอบถูก แล้วข้าราชบริพารท่านนี้ก็บอกว่าในวังเนี่ยคนที่ไปสนองงานใต้เบื้องพระยุคลบาท
ครับ
ทุกคนจะต้องรู้เรื่องสมาธิ
อืม
แม้แต่ตัวเขาเอง ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เล่าเอาไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงฝึกกิเลสทรงฝึกลดกิเลส
อืม
ก็คือบำเพ็ญตบะเนี่ยด้วยการปฏิบัติพระสมาธิวันละนะอย่างน้อยสี่สิบนาที
อืม
อย่างของเราเนี่ยวันละห้านาทีนี่ก็โอ้โหหนักหนาแล้วนะ
โอ้โห ฝึกให้จิตนิ่งนี่
ฝึกให้จิตนิ่ง
ยากที่สุดเลยครับท่านโอ้โห
วันละห้านาที แล้วเมื่อพระองค์ฝึกพระสมาธิอย่างน้อยๆวันละสี่สิบนาทีไม่ใช่เพิ่งมาฝึกนะตั้งแต่เสวยราชเลย
โอ้โฮ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระองค์ในบุคลิกภาพเนี่ย ดูยังไงก็ดีทุกมุม
ครับ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยราชองครักษ์ท่านหนึ่งเขียนเล่าเอาไว้นะบอกว่าเขาสังเกตมานานแล้วทำไมเวลาพระองค์ท่านไปพระราชทานปริญญาบัตร คน สามสี่ พันคนนะ เดินเข้าไปเนี่ย พระองค์ท่านนั่งต่อกันสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ใช่
ไม่ขยับไม่มีหลกเหล็ก
ครับ
อืม
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะอยู่ได้ยังไงปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยทดทดลองนะให้คณบดีไปลองนั่งในเวลาเท่ากันกับพระองค์ใช้คณบดีเปลืองไปตั้งสี่คน
นั่งไม่ได้
ไม่ได้
ต้อง
ทุกคนลงมาเนี่ย
ต้องเวียนกัน
บอกว่าเมื่อยมีคณบดีคนหนึ่งถึงกับหอบแขนลงมาเลย
โอ้โห
ลองยื่นนิดเดียวนะ
โอ้
ปวดแขนไปทั้งวันแต่พระองค์ท่านไปทรงยื่น
อืม
สามสี่ ชั่วโมงคน สามสี่ พันคนนะ
อืม
เมื่อกลับมาที่พระราชวังแทนที่พระองค์จะเมื่อยเหมือนคณบดีทั้งหลายพระองค์ทรงออกไปวิ่งออกกำลังพระวรกายต่อได้สบาย
โอ้โห
อืม
เคล็ดลับอยู่ตรงไหน
ครับ
พระองค์ท่านเล่าว่าเคล็ดลับก็คือฉันฝึกสมาธิ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ฝึกสมาธิพระองค์จึงมีมีมีกำลังพระวรกาย
ครับ
แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคง
อืม
พระองค์ท่านเล่าว่าเมื่อบัณฑิตทุกคนมายืนอยู่เบื้องพระพักตร์เนี่ยพระองค์ท่านทรงเห็นบัณฑิตทุกคน เมื่อเขายื่นมือมารับเมื่อเขาเอางานแล้วเนี่ยพระองค์จึงยื่นปริญญาบัตรให้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีมั่วเด็ดขาด
อืม
เห็นไหมนี่คือสมาธิที่ แน่วแน่เมื่อทรงงานไหนก็ตามงานทุกอย่างเนี่ยเราจึงเห็นได้ว่าเป็นงานที่ละเมียดละไมแล้วก็รอบคอบทุกงาน
ครับคือตบะ
ตบะนั่นเอง
ฝึกตบะ
ครับ
หรือฝึกลดกิเลสโอ้
ครับ
นะครับ
มาถึงข้อที่เจ็ดครับพี่ฮัทครับ
ข้อที่เจ็ดครับ เป็นผู้ที่ไม่ทรงโกรธ
เจริญพร คำว่าทรงเป็นผู้ไม่โกรธนี้ก็มาจากคำว่าอโกธะ
อืม
เคยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะทรงเกรี้ยวบ้างไหม ข้าราชบริพารท่านหนึ่งก็บอกว่าตลอดเวลาสิบเอ็ดปี แล้วก็สิบเอ็ดเดือนที่เขาถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาท
ครับ
ไม่พบเลยว่าพระองค์ท่านเนี่ย <coughs> ทรงกริ้วหรือทรงโกรธ อย่างดีที่สุดก็ทรงปรามปรามเท่านั้นเอง
อ๋อ
นี่ขนาดว่าสังเกตอยู่สิบเอ็ดปีนะ
โอ้โหครับ
ยังไม่เห็น
อืม
ถามว่าเคล็ดลับอยู่ตรงไหน เคล็ดลับก็คือว่าถ้าพระองค์ท่านทรงทรงปฏิบัติพระสมาธิ สมาธิเนี่ยทำให้มีสติ เพราะฉะนั้นคนที่มีสติเนี่ยความโกรธมันขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้ว อย่างดีมันก็กรุ่นๆขึ้นมาแล้วสติจะตามทัน
อืม
เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเราก็จะเห็นว่าไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะวิกฤตยังไงก็ตาม
ครับ
พระองค์ท่านทรงนิ่งแล้วก็ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นราบเรียบมาโดยตลอด
ครับ ข้อที่แปดครับ ทรงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน
ทรงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน คำนี้เป็นคำที่ทันสมัยมากเลยนะ
ครับ
โลกกำลังต้องการโดยเฉพาะคนไทยก็คือคำว่าอวิหิงสา แต่เราเอามาใช้ง่ายๆว่าอหิงสานั่นเอง บางคนเอาไปใช้คู่กับคำว่าอหิงสาอโหสิ
อหิงสา ครับ
อืม
อหิงสาก็คือไม่เบียดเบียนใครเลย
ครับ
ข้อนี้สำคัญ
ข้อนี้สำคัญมากๆเคยมีคนเขียนเอาไว้ว่า
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ ข้าราชบริพารเสด็จแปรพระราชฐานไปที่ภาคใต้ เวลากลับนี่เป็นเวลาโพลเพลก็คือพลบค่ำนั่นเอง
ครับ
รถยนต์ขบวนของพระองค์เนี่ยเป็นร้อยคันนะ
ครับ
แล่นไป จู่ๆเนี่ยเวลาเข้าใต้เข้าไฟก็คือ พลบค่ำนะรถยนต์พระที่นั่งจอดโดยไม่มีหมาย
ครับ
พระราชองครักษ์ก็ตกใจเตรียมปืนเตรียมทุกอย่างเลย
ครับ
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะภาคใต้ซะด้วย
โอ้ครับ
สักพักหนึ่งทุกคนก็มองเห็น
อืม
พระองค์เสด็จดำเนินลงไปจากรถ แล้วก็ทรงหยิบ ทรงหยิบสิ่งสิ่งหนึ่งออกจากพระสอ ข้าราชบริพารเนี่ยก็ฉายไฟฉายดูปรากฏว่าสิ่งที่ทรงหยิบออกจากพระสอเนี่ยคือทากตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะ
อืม
ซึ่งพระองค์ทรงไปผจญมา
อืม
ครับ
หยิบทากตัวหนึ่งไปวางบนกิ่งไม้
ครับ
แล้วเสด็จขึ้นรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินต่อไป
โอ้โห
เพราะฉะนั้นทากตัวหนึ่งเนี่ยพระองค์ยังยังไม่ฆ่าเลย
อืม
ครับ
อย่างพวกเราเนี่ยถ้าเป็นทากตัวหนึ่งนะ คงคงมีปัญหาแน่ๆเลยไม่รอดแน่ๆเลย
ยิ่งถ้ากำลังกัด
กัดด้วย
กัดอยู่ด้วยเนี่ย
ทำให้เราได้รับความเจ็บปวดนะฮะกำลังกินเลือดเราอยู่เนี่ย
เจริญพร พระองค์ท่านเนี่ยทรงทรงหยุดรถพระที่นั่งแล้วรถทั้งขบวนหยุดหมดให้ทากตัวเดียวนี่เรียกว่าอหิงสาหรืออวิหิงสาความไม่เบียดเบียน
โดยอารมณ์ ครับ อวิหิงสา
เจริญพร
โอ้โห
โอ้โหยอดเยี่ยมนะครับมาที่ข้อที่เก้านะครับทรงเป็นผู้อดทน
ครับ
พระอาจารย์
ทรงเป็นผู้อดทน
ครับ
ภาษาบาลีเนี่ยใช้คำว่าขันติ
ครับ
อืม
ของเราเนี่ยพอพอเจอคำว่าขันติก็ไม่รู้ว่าจะอดทนอะไร
อืม
ก็คือคนนั้นบอกขันติคนนี้บอกขันติแต่มันพร่าไปหมดเนี่ย
ครับ
จริงๆขันติเนี่ยมันจะมีหลายลักษณะเช่นอดทนต่อความลำบากตรากตรำ
อืม
ครับ
อดทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย อดทนต่อคำติฉินนินทา
โอ้โห
อดทนต่อความลำบากตรากตรำเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะ ทรงเสด็จพระดำเนินหรือว่าเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วประเทศไทยเลย โดยเฉพาะในท้องถิ่นที่เขาลือกันว่าอันตราย
ครับ
ท้องถิ่นอย่างนั้นนะพระองค์ชอบไป ทำไม ถ้าพระเจ้าอยู่หัวอยู่ได้เนี่ยราษฎรก็อยู่ได้
อืม
นี่ไงคือเคล็ดลับของพระองค์ เพราะฉะนั้นบางที่บางแห่งในข้าราชบริพารหรือราชองครักษ์ไม่อยากไป เช่นครั้งหนึ่งเสด็จไปเยี่ยมเยียนชาวเขา
ครับ
เย็นวันนั้นเนี่ยพระองค์เสด็จหลายที่มาถึงที่ที่ชาวเขารอรับเสด็จก็เป็นเวลาโพล้เพล้เหมือนกัน ฝนก็ตกด้วยนะ
ครับ
ปรากฏว่า มีมี นายทหารราชองครักษ์คนหนึ่งเนี่ยพาพระองค์เสด็จดำเนินลัดเลาะภูเขาไป
ครับ
พร้อมกับหม่อมเจ้าพระองค์หนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าพระองค์ก็ไปทั้งทั้งที่เสี่ยงมากข้าราชบริพารราชองครักษ์ก็ไม่สบายพระทัยไม่ไม่สบายใจ กลัวว่าเดี๋ยวจะหล่นลงไปข้างล่างสิ
อืมอันตราย
แต่พระองค์ก็ไปนะเสด็จดำเนินด้วยพระบาทไปเป็นเวลาระยะเวลาเกือบหนึ่งกิโลเมตร พอไปถึงเนี่ยทำให้ราชองครักษ์บางคนโกรธมากเลย เพราะว่าเป้าหมายที่ไปเห็นนะ เสด็จดำเนินมาเนี่ยระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตร แต่เป้าหมายก็คือต้นชาต้นเดียว
อืม
ต้นชาต้นเดียวอยู่บนยอดเขา
ครับ
ราชองครักษ์ท่านนั้นรู้สึกไม่สบายใจบอกว่าเนี่ย นายทหารทั้งหลายทำไมพาพระองค์ท่านไปลำบากแล้ว
อืม
แต่พระองค์ท่านไม่บ่นนะ
ครับ
สุดท้ายก็มีคนกราบบังคมทูลถามว่าทำไมพระองค์เสด็จไปดูล่ะ ต้นชาต้นเดียวจะมีค่าอะไรนักหนาเชียว พระองค์ท่านก็รู้ว่ามีคนเคือง ก็เลย ทรงให้อธิบายว่า ฉันเนี่ยเป็นคน พระราชทานก็คือให้ พันต้นชากับชาวเขาไปปลูกเป็นร้อยๆต้นเลย
ครับ
แต่ทีนี้ชาวเขาเขาปลูกชาไม่เป็นไง
ครับ
เขาปลูกฝิ่นเป็น
อืม
อ๋อ
ปลูกชาไม่เป็น
อืม
พอได้พันธุ์ของต้นชามาก็เอาไปปลูก ปลูกหมดเลยสุดท้ายเมื่อพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปทางนั้นจึงไปเยี่ยมดูต้นชา แม้เหลืออยู่หนึ่งต้นพระองค์ท่านก็เสียสละอดทนเดินลัดเลาะป่าดงไป
อืม
ถามว่าทำไมไปดู พระองค์ท่านไปดูชาต้นเดียวนะ เดี๋ยวนี้ชาวเขาปลูกชาเต็มดอยไปหมดเลยเพราะอะไรเพราะชาวเขาคิดว่าขนาดปลูกต้นเดียวนะพระองค์ยังมาดู
ครับ
ถ้าปลูกเต็มดอยจะไม่มาได้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้พระองค์ไปด้วยนะ
โอ้โฮ
ไปเชียงรายไปเชียงใหม่นะขึ้นเขาตลอดเลย
โอ้โ
อืม
นี่คือคือพระขันติในพระองค์
ฮ ครับ
ครับ
ลำบากยังไงก็ไป
อืม
นี่ก็คือ อีกตัวอย่างหนึ่งที่อาตมาภาพเองก็ประทับใจและเชื่อมั่นว่าเราทั้งหลายคงประทับใจ
ครับ
โอ้โฮ
นะฮะ เอาละครับมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สิบนะครับ
ยอดจริงๆ
นั่นก็คือทรงเป็นผู้สถิตมั่นในธรรม
ทรงเป็นผู้สถิตมั่นในธรรม
ครับ
มาจากภาษาบาลีว่าอวิโรธนะ ธรรมที่พระองค์สถิตมั่นเนี่ย มีอะไรถ้าเราไปถามคนทั่วๆไปก็บอกว่า อาจจะเป็นศีลห้ามั้ง อาจจะเป็นข้อนั้นข้อนี้มั้งมั่วไปหมดเลยชาวบ้านของเราเวลาอธิบาย
ครับ
แต่จริงๆหลักธรรมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงยึดเนี่ย จะมีหลักอยู่อย่างหนึ่งเรียกว่าธรรมาธิปไตย หมายความว่าคนที่เป็นพระราชามหากษัตริย์ต้องทรงถือธรรมเป็นใหญ่
ครับ
ธรรมอะไรที่ถือเป็นใหญ่มีสามธรรมนะหนึ่งยุติธรรม หนึ่งยุติธรรม ธรรมคือความถูกต้องดีงาม สังเกตไหมธรรมคือความถูกต้องและดีงาม
ดีงาม
ถูกต้องถ้าไม่ดีงามนะ พระองค์ไม่ยึดนะ
อ๋อ
นี่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นถูกต้องดีงาม อันนี้เรียกว่ายุติธรรม
อืม
สองนิติธรรม คือกฎหมายต่างๆ เช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วก็สามเนติธรรม
เนติธรรม
เนติธรรมก็เช่นกฎมณเฑียรบาล จารีตประเพณีต่างๆ ตั้งแต่โบราณราชประเพณีต่างๆ พระองค์ทรงยึดทั้งหมด
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้น ทรงยึดธรรมเป็นใหญ่ที่เรียกกันว่าธรรมาธิปไตย
ครับ
มองในแง่ของความยุติธรรม ตลอดพระชนมาชีพของพระองค์ที่เสด็จเสวยราชจนถึงปีนี้
ครับ
ครบหกสิบปี เราเคยได้ยินไหมว่าทรงด่างพร้อยในแง่ข้อนั้นข้อนี้
ไม่เลย
ไม่มี
ไม่เลย
ไม่เลย
ไม่มี
นี่เรียกว่าทรงตั้งอยู่ในยุติธรรม ถูกต้องและดีงาม
และต้องดีงามอ๋อ
เลินพรตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดไม่มีทิฏฐิ
ครับ
แล้วก็นิติธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พระองค์พระราชทานพระบรมราโชวาท
ครับ
ให้กับประธานศาลฎีกาประธานศาลปกครอง สามศาลให้มาพิจารณาแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งพระองค์ตรัสก็คือตลอดเวลาที่ทรงครองราชย์ ทรงทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามจารีตประเพณี
ใช่
ครับ
ถูกต้องตามหลักยุติธรรม พระองค์ตรัสว่าในชีวิตของพระองค์ไม่เคยทำอะไรตามพระทัย
อืม
ถ้าจะสรุปเป็นภาษาชาวบ้านก็คือไม่เคยทรงมั่วเลย
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทรงบอกว่าประชาธิปไตยไทยเดี๋ยวนี้ มันมั่ว
อืม
ประโยคนี้ย้อนกลับไปมองพระองค์ก็คือ ในขณะที่ระบอบประชาธิปไตยของไทยเนี่ยมันมั่วนะ เดี๋ยวก็กู้ชาติเดี๋ยวก็กู้พรรคเดี๋ยวก็กู้คน พระองค์บอกว่าเดี๋ยวนี้มันชักมั่วแล้วแต่พระองค์ท่านเนี่ยไม่เคยมั่วเลย
อืม อืม
ทรงทำทุกอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรมทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปถามว่าเอ๊ะมีเรื่องไหนบ้างที่คนไทยรู้สึก ว่าพระองค์ท่านทำไม่ถูกแทบไม่มี แต่ทั้งๆที่พระองค์ท่านเนี่ยไม่เคยทำอะไรผิดแต่พระองค์ก็ตรัสมาคำหนึ่งนะ เมื่อปีที่แล้วที่พระองค์บอกว่า the king can do wrong
อืม
กษัตริย์ทำผิดได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณวิจารณ์กษัตริย์ได้
อืม
หลักกฎหมายรัฐธรรมนูญจะบอกว่า the king can do no wrong ใช่ไหม
ถูกต้องใช่ครับ
พระมหากษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย ไม่ทำผิดแต่พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์นักประชาธิปไตยที่สุดในโลกเลยพระองค์ท่านบอกว่า the king can do wrong กษัตริย์นะ
อืม
ถ้าทำผิดวิจารณ์ฉันได้
อืม
อาตมาคิดว่าเราจะหาพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีจิตวิญญาณนักประชาธิปไตยขนาดนี้ได้ที่ไหน
อืม
แทบไม่มี
ครับ
นี่แหละเรียกว่าทรงเป็นผู้สถิตมั่นในธรรม
ครับ นะฮะนั่นก็คือสิบข้อของทศพิธราชธรรม
ครับ ครับ
นะครับ พระอาจารย์ครับถ้าหากว่าประชาชนคนไทยเนี่ย จะดำเนินรอยตามได้ไหมครับ
คือทั้งสิบข้อเนี่ยแม้ชื่อจะบอกว่าเป็นธรรมะสำหรับพระมหากษัตริย์
ครับ
แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ธรรมข้อนี้แปลได้อย่างหนึ่งว่าธรรมะสำหรับนักปกครอง
ครับ
สำหรับนักปกครองอ๋อ
อืมเจริญพร เราทุกคนก็เป็นนักปกครองปกครองอะไรปกครองชีวิตของเรานี่
อ๋อครับครับครับ
ใช่ไหม คนหนึ่งคนก็คืออาณาจักรน้อยๆหนึ่งอาณาจักร
เออ
ครับ
ครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องปกครองอาณาจักรหรือผืนแผ่นดินใจของเรา
ครับ
อืม
เอาอะไรมาปกครอง อย่าเอากิเลสมาปกครองนะ ต้องเอาธรรมะมาปกครอง
ต้องเอา เอาหลักธรรมใช
ครับ
่
หลักธรรมสำหรับพระมหากษัตริย์ก็เอามาประยุกต์ใช้กับพวกเราได้เช่นข้อหนึ่งเนี่ยบอกว่าเป็นผู้ให้เราเป็นผู้ให้ได้ไหม
อืม อืม
เราเป็นเป็นเป็นนักจัดรายการเราให้สิ่งดีๆแก่ผู้ชมนี่เรากำลังเป็นผู้ให้ได้แล้วเห็นไหม
ได้ ได้เออ โอ้โห
ครับ
ศีลเราเราเป็นผู้มีศีลได้ไหมเราเป็นผู้มีศีลห้าศีลนี่ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ
ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
อยู่เฉยๆเราครึ้มอกครึ้มใจรักษาศีลห้ารักษาเลยไม่สงวนลิขสิทธิ์
ครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นธรรมทุกข้อที่เราได้ยินได้ฟังมาบอกว่าเป็นธรรมะของพระเจ้าอยู่หัวแท้ที่จริงเป็นธรรมะของเราด้วย
ครับ
ครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาว่าใครจะปฏิบัติปัญหาก็คือคุณปฏิบัติหรือยังเท่านั้นเอง
วันนี้ต้องขอกราบนมัสการและกราบขอบพระคุณพระอาจารย์วชิรเมธีเป็นอย่างสูงเลยครับท่านครับกราบขอบพระคุณท่าน
เจริญพร